หนูแต่งหนูเหมือนแต่งหน้า
แต่งหน้าแต่หน้าสดเหรอครับ
อากาศมันร้อน
อ๋อ อ๋อ เขาบอกขอรูปคู่สามท่า
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวน่าเกลียด
ชูชูทำท่านี้ทำท่านี้ อืม
ทำไมตัวดำจัง หลอกเล่นหลอกเล่น
ก็เป็นคนผิวเป็นคนผิวแท
หลอกเล่น เอ้ยไม่มาไม่ได้ว่าน้องน้องไม่ผิวแทนน้องผิวขาวจั่วเหมือนเหมือนหิมะเออไม่ใช่เหมือนก้อนเมฆ
น
ก้อนเมฆวันที่ฝนจะตกอะไร
เหมือน ไม่เป็นคน เป็นคน เป็นคนผิวแทน
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นนะเราเล่นนะคือจริงๆพี่ก๊อตขาวมากขาวกว่าหนูอีกแต่พอหนูโดนแสงไฟอะร่างกายมันจะเหมือนแบบ เขาบอกผู้ชายผิวแทนเท่ตายแต่คนอยากผิวแทน
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปทำผิวแทนแล้ว
อย่ามาตอนแรกบอกจะไปทำผิวขาว
ทำไม่ได้แล้ว
บอกว่าขาวบอกว่าอิ้วเขาเรียกขาวผิวดีทำไงเนี่ยอยากขาวไม่ไหว
ทำผิวทำผิวขาวไม่ไหว
แล้วไม่แล้วหนูก็บอกเขาว่ายูขาวแล้วยูขาวมากเลยเนี่ยผิวขาวจะตาย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปทำผิวแทนแล้วครับเดี๋ยวไปนอน
เรื่องเอามือจับเอามือจับนะ เห็นไหมมือขาวเห็นไหมมือขาวเห็นไหม เห็นไหมมือก็ขาวเห็นไหม แบมือเลยเห็นไหมอยู่แค่ตัวเหลืองเห็นไหมเขาเขามือแดงก่อนนะ
ไม่เขาขาวเหลืองไง
อืม
เขาบอกฤทธิ์ขาวอมชมพูใช่พี่ฤทธิ์ขาวอมชมพูครับแต่ผมไม่ขาวเหลือง
แต่ถ้าไปเจอพี่อิวอ่ะ ถ้าไปเจอพี่อิวอ่ะหนูกลายเป็นคนขาวเหลืองไปเลยนะทุกคนแบบ เดี๋ยวกลับบ้านไลฟ์ให้ดูว่าจริงๆพี่อิวขาวชมพูมากยูต้องดูมือพี่อิวอ่ะแบบเป็นสีขาวแบบชมพูเลยอ่ะตอนเด็กพี่อิวพี่อิวเหมือนได้ยีนฝรั่งเยอะกว่า
อืม
เขาน้อยกว่าแต่ว่าโตมาเขาก็เหมือนกลายพันธุ์นิดหน่อยตอนเด็กเขาเป็น
อ่า
คนชอบบอกว่าเขาได้ปู่อ่ะแบบหมายถึงว่าเขาเหมือนฟิลิปปินส์มากเลยตอนเด็กอ่ะ
อืม
แล้วอยู่ดีก็เปลี่ยนหมายถึงว่าโตมาก็เริ่มคล้ายพี่ตัวเอง แปลกมากเลย ส่วนเขามีพี่ชายคนที่ตอนเด็กดูฝรั่งมากอะพอโตมาก็ดูเอเชียลง
เพราะว่า
ไม่รู้หมอบอกว่าพวกลูกครึ่งยีนชอบกลายพันธุ์ มันจะไม่นิ่งอ่ะมันจะเปลี่ยนเหมือนที่ตอนแรกมันจะมีเด็กที่โตมาผมหยิกเกิดมาผมหยิกใช่ไหมคะแล้วค่อยๆตรงกับบางคนตอนแรกผมตรงแล้วผมหยิกมีช่วงหนึ่งตอนเขาอายุสิบประมาณสิบเอ็ดสิบสองอะไรเงี้ยอยู่ดีผมเขาหยิกอยู่เพราะว่าพ่อเขาผมหยิก
อืม โอ้
จริงๆพ่ออาผมอยากโศก
ใช่ในตอนรูปตอนหนุ่มไง
ใช่พ่ออาผมหยักแล้วเขาหยักแล้วแล้วพี่เขาก็บอกว่าแบบเอ๊ะตอนแรกทำผมน้องตลอดน้องผมสวยมากเลยทำไมอยู่ดีผมฟูอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแม่พาไปหาหมอเลยหมอก็บอกว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนอาจจะหยิกไปเลยหรือไม่ก็กลับมาตรงอะไรเงี้ยแล้วก็รอรอรอพออายุสักประมาณแบบสิบแปดสิบเก้ากลับมาตรง แปลกไหม
เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นเอเป็นเอเลี่ยนมันมันมันเหมือนมีหลายเชื้อชาติเกินแล้วมันมันยีนมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันไม่นิ่งอะ
แล้วเขาอะ
ยูมีชาติเดียว
ชาติอะไร อ่ะกระซิบมา <laughs> มีชาติอะไรอีก <laughs> มีอีกมีอีก
ไม่รู้ละ ไม่รู้ละตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้บวมเลยอ่ะไอ้ยาจำเจ็บเจ็บเจ็บเห็นไหม
อืม ต้องคลึงมันไหม
อ้าเจ็บ เนี่ยค่ะทุกคนเจ็บมาก
โอ้โห
แก้มที่แดงเหมือนแต่งหน้าปะแต่หน้าสดใช่ค่ะหนูแต่งหนูเหมือนแต่งหน้าค่ะ
แต่งหน้าแต่หน้าสดเหรอครับ
อากาศมันร้อน
โอ้ โอ้